อ่าโอเค
โอเค
ก็เดี๋ยวสวัสดีกันก่อนแล้วก็ไปสวัสดี
ได้สวัสดีก่อนได้
อ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thamtamjai ครับ วันนี้อยู่กับ Thamtamjai Talk นะ แต่ว่าวันนี้เรามี guest พิเศษมาก็คือแทนจาก Rule of Tan นั่นเองครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Super Tanmo นะครับผม
ใช่ครับ แล้วก็ซูเปอร์ต้าโมนั่นเองนะครับผมในวันนี้
ครับผมวันนี้เราอยู่ที่สตูดิโอของ Super พงโมนะครับ
ใช่ครับผมก็ขอบคุณพี่พงษ์ด้วยอ่ะทีนี้วันนี้ topic คือเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันดีกว่าว่า หลังจากที่จับตัว Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra มา แล้วรู้สึกอย่างไรเป็นแบบ first impression นะครับ คือก่อนหน้านี้ไม่เคยจับกันเลยนะจับวันนี้แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง เอาเรื่องแรกก่อนเลย ดีไซน์และการจับถืออ่ะแทนว่าไง
ดีไซน์และการจับถือ จริงๆ มันเปลี่ยนจากตัว S ยี่สิบสี่ Ultra พอสมควรเนาะตรงที่ไอ้ขอบด้านข้างอะแทนที่มันจะแบบมนๆ
อ่าใช่
โค้งๆ ลงตรงด้านข้างอะตอนเนี้ยคือมันแบบแฟลตเรียบไปเลย
ตัดแบบเรียบไปเลยใช่
แต่ว่ากลับกันคือเวลาแบบจอมันโค้งลงขอบแบบตรงข้างหน้าจอครับ ตัวที่เป็น S ยี่สิบสี่ Ultra ยี่สิบสาม Ultra อะไรเนี่ยมันจะเป็นแบบ
เหลี่ยม
เหลี่ยมเป็นเหมือนสมุดโน้ตอะแต่ตอนเนี้ยไม่ใช่ละ
อืม ใช่
ตอนเนี้ยเขาจะแบบโค้งเล็กน้อย แต่ว่า
อ่า
เล็กน้อยจริงๆอะเล็กน้อยเล็กน้อยจนแบบผมสำหรับผมส่วนตัวถ้ามากกว่านี้ได้ก็จะดีหรือเหลี่ยมไปเลยแบบเดิมก็น่าจะโอเคหรือเปล่า
ใช่ อ่า อืมคือผมว่าถ้าเหลี่ยม
เออ
เออถ้าถ้าโค้งประมาณพิกเซลเก้าอ่ะ
สวย
สวยใช่ จะสวยกว่านี้ โดยโดยส่วนตัวผมแทนคิดไหม
แต่มันแต่มันจะดูไม่โน้ตไง แล้วก็มันจะแบบ
อ่าอ่าใช่ใช่
มันจะไม่ใช่ feel เดิมเลยอ่ะ มันจะแบบเปลี่ยนไปเยอะเกินไปหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
อ่าใช่ประมาณนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ถือว่าทำได้ดีขึ้นในรุ่นนี้ก็คือตัวน้ำหนักที่ไม่ถึง
เออ
สองร้อยยี่สิบ กรัมแล้วอืมอันนี้ถือว่าดีเลยเพราะว่าบางคนผมเห็นหลายๆคนซื้อไปใส่
อืม
ยู เอ จี ใส่นู่นใส่นี่อะไรเงี้ยรุ่นเดิมมีคนบ่นว่าหนักมากอ่าพอรุ่นนี้น้ำหนักเบาลงก็เออน่าจะโอเคพอดีอืม
โอเค balance เครื่องก็โอเคเนาะ balance เครื่องรอบนี้โอเคนะครับ
ใช่ใช่ balance เครื่องโอเคเลยอืมดี เรื่องจอเป็นไงบ้างครับจอแต่เรายังไม่ได้เล่นมากมายนะ อันนี้ต้อง disclaimer ไว้ก่อน
ใช่
จอเนี่ยหลักๆ คือใหญ่ขึ้นเป็น หกจุดเก้า นิ้ว
อืม
อืม
ใหญ่ขึ้นแต่ body ก็พอๆกับเดิมนะ ไม่ได้รู้สึก
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นแล้วมันแบบถือยากกว่าเดิมอ่ะ เออจริง
ใช่ dimension เครื่องเหมือนจะประมาณเดิมอืม
ใช่อันอย่าถือยากกว่าเดิมเลยครับ <laughs> อันเดิมก็คือแบบสำหรับผมนี่คือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
เอออีกนิดนึงกูจะไม่ไหวแล้ว
เออ ใช่ แต่ว่าสิ่งที่ผมว่าเขายังแบบโอเคอยู่แล้วยังมีอยู่ก็คือไอตัว anti reflective coating อ่ะ
อ่ากันแสงสะท้อน
เขายังมีอยู่ใช่กันแสงสะท้อน
โอเคใช่
เขาก็ยังมีอยู่ ซึ่งก็เป็นเป็นฟีเจอร์ที่แบบ เออ ดีนะ ถ้าใช้แบบไม่ได้ติดฟิล์มก็คือต่างกับตัวอื่นในตลาดชัดเจน
อืมอืมอืม
อยากให้ค่ายอื่น adopt ตัวนี้ไปใช้เหมือนกัน
อ่า
เออดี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 
ดีอันนี้ดีเลย ส่วนเรื่องของความสว่างเนี่ย ตามสเปคคือ สองพันหกร้อย nit peak brightness แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ลองกันข้างนอกเนาะเราอยู่ในห้องก็อาจจะไม่ได้ทดสอบอะไรตรงนี้มาก
ครับ อืม
ถ้าได้เครื่องรีวิวจริงๆ ก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องของหน้าจอนะครับ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง performance เมื่อกี้แอบเห็นแทนเข้า Wild Rift
ใช่
อ่าเป็นไงบ้าง
Wild Rift เล่น ร้อยยี่สิบ เอฟ พี เอส ได้เลย out of the box นะครับ แกะกล่องตัว
อืม
frame rate ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มันไม่ควรมีปัญหาอยู่แล้ว
แปด Elite อะ
ใช่ แปด แปด Elite ไม่ควรมีปัญหาอยู่แล้ว
เออ
ความร้อนก็ โอเคนะ แล้วก็แบตเตอรี่ก็โอเคด้วยแต่ตอนเล่นเนี่ยไม่ได้ใส่ซิมนะครับ ก็จะใช้เป็น
อ่า Wi-Fi
Wi-Fi ทั้งหมด ก็ตอนเริ่มเล่นอ่ะผมจำได้ว่าแบตเพิ่งเพิ่งถึง หกสิบแปด เราเล่นเสร็จอ่ะเหลือ หกสิบห้า ก็คือเกมหนึ่งอารามประมาณสัก แปด นาทีก็เหลือแบบหายไป สามเปอร์เซ็นต์อะไรเนี่ยครับ ก็โอเคเลยนะ
อ่าใช่ดีขึ้นดีขึ้นอืม
เออ โหมดหนึ่งหายไอเกมหนึ่งหายไป สามเปอร์เซ็นต์โอเคเลย
ใช่แล้วก็เรื่องของความร้อนเนี่ยแทนอาจจะ feedback ว่าเฮ้ยมันร้อนไวนิดนึงซึ่งตรงเนี้ยจากที่ต้าได้ลองหลายๆตัวที่เป็นแปด Elite เนี่ยมันค่อนข้างที่จะร้อน
อืม
แล้วก็อันนี้อันนี้ไปถาม Product Manager มาเขาบอกว่าไอ้ข่าวลือที่ตอนแรกบอกว่า Galaxy อ่า S ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยตัวแปด Elite จะเหลือเจ็ด core
อืม
คำตอบคือไม่ใช่
ไม่ใช่
แปด core เท่าเดิมแปด
ครับ
core นะครับย้ำตรงนี้ว่าแปด core ไม่ใช่เจ็ด core อืมสำหรับในเรื่องของ performance เนาะ
อืม
ถัดมาอีกหนึ่งจุดที่น่าจะมีความว้าวที่สุดในวันนี้
คืออะไรครับ
กล้องครับผม
กล้องเหรอครับ
ครับกล้องครับผม
ครับ ว้าวอะไรครับ Thamtamjai เล่าให้ฟังสิ
อ่ะได้คืออย่างนี้คือ line up กล้องอ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแม่งคล้ายเดิมมันจะมีแค่เลนส์
อืม
ultra wide ที่ถูกอัปเกรดเป็น ห้าสิบ ล้านพิกเซลถ่าย
อืม
macro ได้ blah blah ใช่ไหมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมว่า S ยี่สิบห้า Ultra ทำได้ดีขึ้นเมื่อเทียบกับ S ยี่สิบสี่ Ultra ก็คือเรื่องของ skin tone เวลาถ่ายคน
อือฮึ
คือของเดิมอ่ะติด under ติดเขียวๆทึมๆรุ่นใหม่สว่างขึ้นแต่อาจจะขอไปเทียบกับ
อืม
S ยี่สิบสาม อีกทีแล้วกันว่าแบบเออมันมันมันเท่านั้นไหมเพราะว่าเราไม่มี S ยี่สิบสาม ในมือเนาะอืมแต่ว่าข้อดีอีกอย่างนึงคือมันใส่ฟิลเตอร์ได้ใช่ไหมแทน
อือฮึ ใช่ มันใส่ฟิลเตอร์ได้
อืม
คือ iPhone ปีที่แล้วอ่ะมี Photographic Style ใช่ไหม
ใช่
SAMSUNG ปีนี้ก็จะมีฟิลเตอร์ที่ปรับได้ละเอียดขึ้นอีก แต่ว่าก็ยังไม่ใช่แบบตึ๊ดๆๆๆเหมือน Photographic Style นะ เออแต่ก็คือใกล้เคียงอะหลักการทำงานอาจจะต่างกันในเรื่องของ
อ่าใช่
pipeline ว่าแบบเออใส่มาตอนไหนในช่วงของแบบถ่ายภาพประมวลผลนู่นนี่นั่นโน่น อันนี้ไม่รู้ว่าต่างกันตรงไหน แต่ว่าแบบโดยผลลัพธ์จากทาง user interface อะไรแบบเนี้ยคล้ายๆกันนะครับอาจจะแค่แบบวิธีการในการปรับสีอะไรแบบเนี้ยต่างกันหน่อยนึง
อืม
เออก็มีมาให้สำเร็จรูปมาให้เลือกเยอะอยู่นะ
ใช่
แล้วก็แบบบางตัวก็คือใช้ได้เลย
ใช่ใช่ อ่าใช่
นะครับละเอียดอยู่ละเอียดอยู่
แล้ว แล้วก็งานวิดีโอเองก็สามารถที่จะถ่าย Log สิบ บิตได้แล้วในรุ่นนี้ซึ่งเดี๋ยวอ่าหลังจากนี้ก็ไปดูไฟล์
ใช่
Log สิบ บิตกันอีกทีหนึ่งซึ่ง
อืม
สิบ บิตเนี่ยตัว Log เนี่ยสามารถถ่ายได้ทั้ง สี่ เค ได้ทั้ง แปด เค ถ่ายได้หมดเลยอันนี้ถือว่าดีนะครับดีเลย
แต่สลับกล้องไม่ได้ใช่ไหมระหว่างถ่ายหรอสลับกล้องไม่ได้
อ่าใช่ใช่จะสลับกล้องไม่ได้ก็คือรู้สึก Log เนี่ยจะได้ที่เลนส์หลักเลนส์ Ultra Wide แล้วก็เลนส์ ห้า เอ็กซ์
อืม
ถ้าจะไม่ผิดแต่ถ้าผิดก็ก็ผิดครับ
<laughs> ถ้าผิดก็ผิดเหรอครับ
เออถ้าผิดก็ผิดครับเดี๋ยวขึ้นไม่ให้ถ้าผิด
แล้วก็มี High Bitrate ด้วยนะ ตัวนี้
อ่าใช่มี High Bitrate แต่
แต่
Bitrate ยังไม่ได้เช็คเนาะ
รายละเอียดพวกนี้ Chroma Subsampling ของไฟล์ สิบ บิต Log แล้วก็ Bitrate ยังไม่ได้เช็ค เดี๋ยวต้องไปเช็คอีกที แล้วก็ LUT มีแล้วนะครับ
อ่า
ใน developer dot samsung
ถูกต้องครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้
มีแล้ว คิดว่า อนาคตในพวกแบบ DaVinci Resolve Premiere Final Cut น่าจะ add support ถ้ามี LUT ออกมา Official อย่างเงี้ยนะ เป็นไปได้ เพราะว่าค่ายเขาใหญ่ด้วย เพราะ Apple ยังมีเลยนะ พออัปเดตหลังๆยังมีเลย
อ่าอันนี้ ก็เป็นไปได้แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เมื่อวาน Product Manager เอ่อบอกว่าเพิ่งอัปเดตมาล่าสุดก็คือตัว Expert RAW เนี่ยจะมีเหมือนกับสามารถที่จะถ่าย RAW และละลายหลังได้คือเหมือนกับเป็นการถ่าย
อืม
Portrait แบบ RAW ครับ
อืม
เป็นไฟล์ RAW ที่ละลายฉากหลังได้ฟังตอนแรกก็แบบ what มันจะ RAW ยังไงวะ
คือ RAW เข้าใจว่ามันแบบ raw data นะ เหมือนแบบเก็บมาข้อมูล
เออ
depth ก็คือเก็บมาเป็น data แล้วก็ข้อมูลของภาพก็กลับมาเป็นเก็บมาเป็นตัวตัวเลขด้วยเช่นกันตัว
อืม
data เช่นกัน ก็คิดว่ามันก็คงทำได้แหละเออแต่ว่าปัญหาของ
อ่า
Expert RAW ในรุ่นที่มันผ่านมาคือสำหรับผมที่แบบใช้ RAW ทุกค่าย แล้วก็แบบใช้มาเทียบกันอะรู้สึกว่า Expert RAW ยังตามหลังหลาย ๆ เรื่องนะครับรุ่นนี้ก็มาดูว่าเป็นยังไง
อืม
แต่ว่าการที่มีฟีเจอร์ถ่าย RAW ได้ คือ RAW ปรับ white balance อะไรพวกนี้ได้หลังถ่ายแบบอิสระเนาะเออแล้วก็ถ่าย
อ่า
portrait ได้ด้วย มันก็ช่วยให้แบบการถ่ายงาน portrait มันง่ายแล้วก็ยืดหยุ่นขึ้นอีก แล้วที่สำคัญ
ถูก
skin tone มันสวยกว่าถ่าย JPEG พอลองมาแล้ว
จริง
เออ skin tone สวยกว่าถ่าย
ถูก
JPEG แล้วก็ตัดขอบโอเคนะครับ
อ่าใช่ใช่ตัดขอบอ่าต้องบอกว่าผมว่าโอเคขึ้นกว่า
portrait
เอส ยี่สิบสี่ Ultra คือปกติถ้าเป็นไรผมบางๆจริงๆอ่ะมันจะถูกตัดออกไปเลยแต่ว่าตอนนี้เท่าที่เช็คกับไฟล์ที่เป็นอ่าตัวเฟิร์มแวร์ขายจริงเนี่ยตัดไรผมได้ดีขึ้นมากๆ
อืม
ใกล้เคียงพวกไฟล์ S ไฟล์ เอ็กซ์ แปด ที่รีวิวไปก่อนหน้านี้อ่าประมาณนี้
อืม
ซึ่งนี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้เล่นกันก็เอามาเป็นแบบ first impression ง่ายๆแล้วกันนะแทนเนาะเพราะว่า
ครับ first impression ง่าย
ถ้ามากกว่านี้คือก็ต้องไปดูรีวิวแล้ว แล้วเราก็ต้องมีเวลาอยู่กับเครื่องจริงๆอืมใช่แบบ
ๆใช่อันนี้เรามีเวลาอยู่เครื่องเท่าไหร่เองครับประมาณ
มีแค่ชั่วโมงกว่าๆใช่
เออชั่วโมงกว่า เออทำ <laughs> ทำรีวิวไม่ได้เออ
ก็แบบไม่ไม่ทันที่จะแบบ test พวก connectivity test ลำโพง test ไมค์สนทนา คือมันไม่ทันนะครับ
อ่าผมลืม test ลำโพงด้วย ว่าจะ test อยู่เมื่อกี้ ลืมลืมนะครับ
<laughs> ลืม โอเค ส่วนพวกฟีเจอร์ เอ ไอ ก็มีหลายช่องทำไปแล้วนะครับ ก็สามารถไปดูกันได้
ครับ
อืมก็คลิปนี้ประมาณนี้ก็คิดเห็นอย่างไรกับ Galaxy S ยี่สิบห้า Ultra หรือว่ารุ่นอื่นๆ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ช่องแทนไว้ให้ด้วย ซึ่งใครๆก็คงเห็นช่องคุณอยู่แล้ว
ครับ
ก็
โอ้โห
ไป
ไม่น่าจะจริงนะ
<laughs> ก็เดี๋ยวถ้าสนใจก็ไปดูได้นะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ครับ
<laughs> ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ